การจดโน้ตไม่ใช่แค่การบันทึกข้อมูลลงบนกระดาษ แต่เป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในหนังสือ The Art of Note Taking ได้แนะนำเทคนิคการจดโน้ตหลากหลายรูปแบบที่เพื่อนๆ สามารถเลือกเอาไปใช้ให้เหมาะสมกับสไตล์และความถนัดของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการจดเพื่อสรุปสิ่งที่เรียน จดเพื่อจัดระเบียบความคิด หรือเพื่อให้การทบทวนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Aitim อ่าน EP นี้จะมาสรุปเนื้อหาสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ครับ เพื่อให้เพื่อนๆ สามารถนำไปปรับใช้และพัฒนาทักษะการจดโน้ตของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ก่อนอื่นเรามาดูประโยชน์ของการจดโน้ตกันครับ ว่าสามารถช่วยเราในด้านไหนได้บ้าง ประโยชน์ของการจดโน้ตข้อที่ 1 ช่วยจำในระยะยาว สามารถกลับมาดูข้อมูลที่จดเมื่อไหร่ก็ได้ในอนาคต 2. ช่วยให้เรียนได้เข้าใจมากขึ้น เมื่อเราจดบันทึกสิ่งที่ได้เห็นหรือได้ฟัง เราจะทำการย่อยข้อมูลและเลือกว่าจะจดคำไหนหรือประโยคไหนให้เป็นรูปแบบของเรา 3. ช่วยให้ตื่นตัว การฟังอาจารย์บรรยายเพียงแค่อย่างเดียวอาจจะชวนให้ง่วง แต่หากเราฟังไปด้วยจดไปด้วย เราจะตื่นตัวและสนใจสิ่งที่อาจารย์กำลังสอนมากขึ้นครับ และ 4. ช่วยเก็บไอเดีย ซึ่งไอเดียของคนเรานั้นเป็นนามธรรม แต่ถ้าเราจดไอเดียที่อยู่ในหัวออกมา จะทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ และเก็บเพื่อเอาไปไว้ใช้ต่อในอนาคตได้ครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาการจดโน้ตแต่ละแบบ หนังสือได้แนะนำให้รู้จักกับ VARK Model ซึ่งคือลักษณะการเรียนรู้ 4 รูปแบบที่นิยามขึ้นมาโดย Neil D. Fleming และ Colleen E. Mills นักวิชาการจาก Lincoln University ประเทศนิวซีแลนด์ โดยคำว่า VARK V-A-R-K มาจากอักษรตัวหน้าของลักษณะการเรียนรู้อันได้แก่ V Visual Learners คือการเรียนรู้ผ่านการมองเห็น A Auditory Learners คือการเรียนรู้ผ่านการฟัง R Read Write Learners คือการเรียนรู้ผ่านการอ่านหรือการเขียน และ K Kinesthetic Learners คือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ โดยบางคนอาจจะมีรูปแบบการเรียนรู้ที่ถนัดเพียงแค่รูปแบบเดียว แต่ก็มีคนประมาณ 50-70% ที่มีรูปแบบการเรียนรู้ผสมที่เรียกว่า Multimodal การรู้ว่าตัวเองถนัดเรียนรู้ด้วยรูปแบบไหนทำให้เราเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มาดูรายละเอียดของการเรียนรู้แต่ละแบบกันครับ มาเริ่มกันที่ Visual Learners รูปแบบการเรียนรู้จากภาพและสัญลักษณ์ คนกลุ่มนี้ชอบเรียนรู้ผ่านรูปภาพ แผนที่ แผนผัง แผนภูมิ และลูกศรสัญลักษณ์ต่างๆ ชอบทำงานหรืออ่านหนังสือในบรรยากาศที่เงียบสงบ ชอบวางแผนก่อนลงมือทำ สามารถอ่านและทำความเข้าใจกับแผนที่แผนภูมิ และภาษาสัญลักษณ์ได้ดี ชอบเห็นภาพรวมก่อนที่จะเจาะลึกลงรายละเอียด ชอบสีสันและสามารถจำแนกสิ่งต่างๆ จากรูปลักษณ์และสีสัน สามารถจำลองเรื่องราว ลำดับเหตุการณ์ และขั้นตอนต่างๆ ที่ได้เห็นให้เป็นภาพหรือแผนภาพในสมอง Auditory Learners รูปแบบการเรียนรู้จากเสียง คนกลุ่มนี้รับข้อมูลผ่านการได้ยินได้ฟัง ชอบฟังบรรยาย ชอบฟังคำอธิบาย ชอบฟังดนตรี ชอบพูดคุยทางโทรศัพท์ มักพูดคุยกับตัวเองหรือคิดออกมาดังๆ เพื่อเรียบเรียงความคิด ไม่อายที่จะพูดต่อหน้าสาธารณชน ชอบขึ้นแสดงบนเวที สามารถจดจำชื่อคนและสิ่งต่างๆ ได้ดี เรียนภาษาต่างประเทศได้ดี เป็นคนที่อยู่เงียบๆไม่ได้นาน สามารถปฏิบัติตามคำบอกได้ดี Read Write Learners รูปแบบการเรียนรู้จากตัวหนังสือ คนกลุ่มนี้ชอบข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษร นักวิชาการจึงมักมีลักษณะการเรียนรู้รูปแบบนี้ ชอบอ่านทุกสิ่งทุกอย่าง มักพกสมุดโน้ตและปากกาติดตัว หรืออาจจะพกแท็บเล็ตหรือแล็ปท็อป ชอบค้นคว้าข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตอยู่เป็นประจำ ชอบจดไดอารี่ ชอบสะสมหนังสือ ชอบเขียนบทความ หรือชอบแต่งเรื่องราว Kinesthetic Learners รูปแบบการเรียนรู้จากการสัมผัสและการลงมือทำ คนกลุ่มนี้เรียนรู้จากประสบการณ์และการลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์จำลองหรือสถานการณ์จริง ลงมือปฏิบัติตามการสาธิตได้ดี จดจำได้ดีเมื่อมีการใช้งานอุปกรณ์ หรือจับต้องสิ่งที่กำลังเรียนรู้ เป็นคนที่นั่งอยู่เฉยๆนานๆไม่ได้ ชอบเดินไปเดินมาและเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ มีแนวโน้มเป็นนักสะสม มักพูดเร็วและชอบแสดงท่าทางประกอบ ชอบเล่นกีฬาหรือเครื่องดนตรี ชอบเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่าที่จะเป็นแค่ผู้ชม ต่อไปเรามาเข้าเนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้กันครับ เล่มนี้เนี่ยนำเสนอการจดโน้ตไว้มากถึง 5 แบบ แต่ละแบบก็มีวิธีที่แตกต่างกันไป เพื่อนๆสามารถเลือกนำไปใช้ให้เหมาะกับความถนัดของตัวเอง และสถานการณ์ที่เหมาะสมได้เลยครับ ประเภทของการจดโน้ตที่1นะครับ ก็คือการจดโน้ตแบบเส้นตรง หรือ Outlining Notes วิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการจดโน้ตแบบดั้งเดิมที่จัดเนื้อหาจากหัวข้อใหญ่ไปหัวข้อย่อย คล้ายกับการทำ bullet points โดยหัวข้อใหญ่จะอยู่ชิดหน้ากระดาษทางด้านซ้ายมือ และประเด็นย่อยถัดมาก็จะอยู่บรรทัดล่างขยับมาทางด้านขวา แม้การจดโน้ตแบบเส้นตรงจะเป็นการแบ่งบรรทัดสั้นๆ ย่อยลงมา แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงการแบ่งบรรทัดที่มากจนเกินไป บรรทัดไหนที่รวมให้อยู่บรรทัดเดียวกันได้ ก็ให้จัดการรวมมันครับ คำไหนที่มีตัวอักษรย่อก็ให้ใช้แทนชื่อเต็ม ประโยชน์ของการจดโน้ตแบบเส้นตรง 1. กลับมาทำความเข้าใจได้ง่าย เพราะการจดโน้ตแบบนี้เนี่ยทำการตัดทอนรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว พอกลับมาอ่านจึงเข้าใจประเด็นสำคัญของสิ่งที่จดได้ทันที 2. การจดโน้ตแบบเส้นตรงนั้นยืดหยุ่น จะผสมวิธีการจดโน้ตแบบอื่นลงไปด้วยก็ได้ หรือจะวาดลูกศรโยงไปหัวข้ออื่น เพื่อแสดงถึงการเชื่อมโยงกันของข้อมูลก็ได้ 3. สามารถใช้ตัวเลขกำกับแต่ละหัวข้อได้ หากต้องการอ้างถึงหัวข้อไหน ก็สามารถเขียนเลขข้อนั้นกำกับไว้ได้เลยครับ การจดโน้ตแบบเส้นตรงต้องอาศัยกระบวนการคิดเพื่อย่อยข้อมูลก่อนจะจด วิธีการนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับการจดเลคเชอร์ในห้องเรียนแบบสดๆ เพราะอาจจะจดไม่ทันที่ผู้สอนพูด และการจดโน้ตวิธีนี้เป็นการตัดรายละเอียดทิ้ง อาจจะมีบางครั้งที่เราต้องการข้อมูลที่ละเอียดกว่านั้น ก็อาจจะเสียเวลากลับไปหาข้อมูลที่ต้องการเพิ่มเติมครับ 2. การจดโน้ตแบบแผนผังความคิดหรือ Mind Mapping เป็นวิธีการจดโน้ตเชิงภาพที่แตกแขนงกิ่ง เพื่อให้เห็นการเชื่อมโยงกันของข้อมูล โดยเริ่มจากเขียนคำที่เป็นหัวข้อหลักไว้ตรงกลางหน้ากระดาษ แล้วขีดเส้นโยงหัวข้อย่อยออกมาจากหัวข้อหลัก หากมีหัวข้อย่อยกว่านั้นอีก ก็โยงเส้นแตกออกไปได้เรื่อยๆ การจดโน้ตแบบแผนผังความคิด ส่วนใหญ่จะใช้ในเนื้อหาที่มีความซับซ้อน ต้องใช้ความเชื่อมโยงในการเข้าใจภาพรวม และความสัมพันธ์ของแต่ละเนื้อหา นอกจากนี้ยังสามารถเติมภาพ สัญลักษณ์ และสีสันต่างๆ เข้ามาช่วยให้จดจำและเข้าใจได้ง่ายขึ้น ประโยชน์ของการจดโน้ตแบบแผนผังความคิด 1. ช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เพราะไม่ได้ใช้เพียงแค่ตัวหนังสือ แต่ยังมีเส้นและสัญลักษณ์ 2. ไม่จำเป็นต้องจดแบบเป็นเส้นตรง ไม่จำเป็นต้องจดแบบเรียงลำดับ สามารถสลับจดจากหัวข้อหนึ่งไปอีกหัวข้อหนึ่งได้เลย 3. ช่วยให้มองเห็นภาพใหญ่ได้แบบทีละส่วน ทำให้ใช้สมาธิกับทีละส่วนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้การจดโน้ตแบบแผนผังความคิด ยังเหมาะกับใช้ในตอนที่ทำการระดมสมองหาไอเดีย เพราะเมื่อมีไอเดียใหม่เมื่อไหร่ ก็สามารถแตกกิ่งหัวข้อย่อยออกไปได้เลย แต่การจดโน้ตวิธีนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับคนที่ไม่เก่งเรื่องการมองข้อมูลให้เป็นภาพ แถมยังใช้เวลาในการจดนาน เพราะต้องคำนึงถึงความเชื่อมโยงกันของข้อมูล นอกจากนี้บางทีการจดแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ดูยุ่งยากกว่าเดิม เพราะข้อมูลโยงกันยุ่งเหยิงไปหมด 3. การจดโน้ตแบบประโยค หรือ Sentence Method การจดโน้ตวิธีนี้ทำโดยการจดประโยคที่เป็นสาระสำคัญลงไปทั้งหมด แยกเป็นบรรทัดบรรทัดไป โดยไม่ต้องย่อหรือวิเคราะห์ข้อมูลใดๆทั้งสิ้น เป็นวิธีการจดโน้ตที่ง่ายที่สุด การจดโน้ตแบบประโยค แตกต่างจากการจดทั้งย่อหน้าตรงที่การจดโน้ตเนี่ยจะแตกบรรทัดใหม่ทุกครั้งเมื่อเจอไอเดียหรือข้อเท็จจริงใหม่ครับ ดังนั้นการจดโน้ตแบบประโยคจึงเป็นกลุ่มก้อนของไอเดียที่เรียงต่อกันโดยไม่มีลำดับแบบแผน การจดโน้ตแบบนี้จึงเหมาะกับการใช้ในห้องเรียนที่อาจารย์บรรยายเนื้อหารวดเร็ว หรือสอนแบบไม่เรียงลำดับกระโดดไปพูดเรื่องนั้น แล้วก็กลับมาเรื่องนี้ ประโยชน์ของการจดโน้ตแบบประโยค 1. เป็นวิธีที่นำไปใช้ง่าย ไม่จำเป็นต้องฝึกมาก่อน ก็สามารถจดโน้ตวิธีนี้ได้เลยแบบอัตโนมัติ 2. ไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรมาก เพียงแค่มีกระดาษว่างๆ ปากกาหรือดินสอ และก็เปิดหัวให้ว่างสำหรับรับข้อมูล 3. เป็นวิธีที่คงความหมายและรายละเอียดของสิ่งที่จดไว้อย่างครบถ้วน การจดโน้ตแบบประโยคต้องอาศัยการเขียนหรือการพิมพ์ที่รวดเร็ว คนที่เขียนช้าอาจจะจดวิธีนี้ไม่ทัน หรือคนที่ลายมือไม่สวย ก็อาจจะมีปัญหาทีหลังเมื่อกลับมาอ่านโน้ตที่จด นอกจากนี้การจัดระเบียบโน้ตที่จดด้วยวิธีการนี้อาจจะยุ่งยาก เพราะเต็มไปด้วยข้อมูลก้อนใหญ่ 4. การจดโน้ตแบบแผนภูมิหรือ Charting Method เป็นการจดโน้ตในรูปแบบตารางที่มีแถวและคอลัมน์ โดยในแต่ละช่องว่างของตารางจะจดข้อมูลที่สรุปแล้วลงไป วิธีการจดโน้ตแบบนี้เหมาะสำหรับการเปรียบเทียบข้อมูล เพื่อดูว่าชุดข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง เหมาะสำหรับการทำสรุปเนื้อหาวิชามากกว่านำไปใช้จดเลคเชอร์ในห้องเรียน วิธีการจดแบบนี้เนี่ยแตกย่อยได้อีกวิธีหนึ่งครับ เรียกว่า T-chart ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบกันของข้อมูล 2 ชุด เพื่อให้เห็นความเหมือนและความต่างกันของข้อมูลได้อย่างชัดเจน ประโยชน์ของการจดโน้ตแบบแผนภูมิ 1. เห็นแต่ข้อมูลที่มีความสำคัญเท่านั้น เพราะผ่านการย่อและสรุปมาแล้ว 2. การฝึกจดโน้ตแบบแผนภูมิบ่อยๆ จะทำให้มีทักษะการสรุปข้อมูลเก่งขึ้น 3. ช่วยให้เปรียบเทียบข้อมูลหลายๆ ชุดได้ง่าย 4. ช่วยให้เข้าใจและจดจำเนื้อหาที่เรียนได้ดีขึ้น เพราะการจดโน้ตวิธีนี้ต้องผ่านกระบวนการจัดระเบียบและย่อยข้อมูล การจดโน้ตวิธีนี้เนี่ยต้องเตรียมตัวค่อนข้างเยอะ ต้องเข้าใจเนื้อหาที่จะทำการจด และบางเนื้อหาเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับวิธีนี้ เพราะชุดข้อมูลไม่มีความเกี่ยวข้องกัน ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกัน หรือเนื้อหาของข้อมูลเนี่ยเยอะจนไม่สามารถย่อให้จดลงในช่องตารางได้พอ นอกจากนี้การจดโน้ตแบบแผนภูมิยังเหมาะสำหรับคุณครูนำไปจดบันทึกคะแนนของนักเรียนที่ตัวเองสอนครับ 5. การจดโน้ตแบบคอร์เนลหรือ Cornell Notes การจดโน้ตวิธีนี้จะแบ่งหน้ากระดาษออกเป็น 3 ส่วนก็คือ ขวา ซ้าย และล่าง พื้นที่ด้านขวาให้แบ่งพื้นที่ 70% ของความกว้างของหน้ากระดาษ พื้นที่ส่วนนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับจดโน้ตขณะกำลังฟังอาจารย์สอนในห้องเรียน พื้นที่ด้านซ้ายอีก 30% ที่เหลือ ใช้สำหรับเขียนคำสำคัญ ประเด็นสำคัญ ซึ่งจะมาทำหลังจากเรียนคาบนั้นเสร็จแล้ว พื้นที่ด้านล่างเหลือไว้สักนิด ซึ่งมีไว้สำหรับเขียนสรุปเนื้อหาอย่างสั้นๆ หรือความเห็นเพิ่มเติมครับ ประโยชน์ของการจดโน้ตแบบคอร์เนล 1. ช่วยให้จำเนื้อหาได้ดีขึ้น การแบ่งพื้นที่ของหน้ากระดาษออกเป็นส่วนๆทำให้เราได้ทบทวนเนื้อหาหลายรอบ ทั้งตอนจด ตอนสรุป และตอนทบทวน ช่วยให้ความจำฝังแน่นยิ่งขึ้น 2. เน้นประเด็นสำคัญได้ง่าย ช่องซ้ายที่เอาไว้ใส่หัวข้อคำถามหรือคำสำคัญทำให้เรามองแค่แวบเดียวก็รู้ว่าเนื้อหานั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร เหมาะสำหรับการอ่านทบทวนแบบเร็วๆก่อนสอบ 3. ได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ และจับใจความสำคัญ เพราะต้องแยกประเด็นหลักกับรายละเอียด ช่วยให้เราไม่จดทุกอย่างแบบตรงๆ แต่คัดเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญมาจด การจดโน้ตแบบคอร์เนลเนี่ยเหมาะสำหรับใช้กับจดเนื้อหาในห้องเรียน แต่วิธีการนี้เราต้องจดจ่อกับการสอนให้ทัน และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องกลับมาทบทวนให้เร็วที่สุด ในตอนที่เนื้อหาที่เรียนมายังสดใหม่อยู่ในหัว ปัญหาที่อาจพบได้ในการจดโน้ตที่แบ่งพื้นที่หน้ากระดาษออกเป็นส่วนๆแบบนี้เนี่ยก็คือ พื้นที่สำหรับจดโน้ตเนี่ยไม่ใหญ่พอ ทางแก้ไขก็คือให้ใช้สมุดจดที่ใหญ่ขึ้น หรือเขียนตัวหนังสือให้เล็กลงครับ นอกจากนี้เนี่ยในหนังสือเล่มนี้ก็ได้แนะนำเทคนิคและเคล็ดลับสำหรับช่วยให้การจดของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เทคนิคเหล่านั้นก็ได้แก่ ฟังอย่างกระตือรือร้นหรือ active listening เพราะการจดโน้ตที่ดีเนี่ยเริ่มต้นจากการฟังอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่เพียงแค่ได้ยิน แต่ต้องตั้งใจฟัง ต้องโฟกัสที่ผู้พูด ตัดสิ่งรบกวนออก เช่น ปิดการแจ้งเตือนมือถือ หันหน้าไปยังผู้พูด ควรจดโดยสรุปเป็นคำของตัวเอง อย่าจดตามคำพูดของอาจารย์แบบเป๊ะๆ ให้แปลงเป็นภาษาที่เราเข้าใจ จะช่วยให้จำได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ใช้สัญลักษณ์และคำย่อ ยิ่งจดเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งจับประเด็นได้มากเท่านั้น ให้คิดคำย่อของตัวเอง เช่น ปย แทนประโยค วว แทนวิวัฒนาการ และใช้สัญลักษณ์แทนการเขียนเป็นคำ เช่น ลูกศรชี้ไปทางขวา ใช้แสดงเหตุผล ลูกศรชี้ขึ้น ใช้แทนการเพิ่มขึ้น ลูกศรชี้ลง ใช้แทนการลดลง สัญลักษณ์รูปดาว ใช้เน้นความสำคัญ และควรใช้ชุดสัญลักษณ์เดิมในทุกโน้ตที่จด เพื่อไม่ให้สับสนเวลากลับมาทบทวนครับ หมั่นทบทวนและแก้ไข เพราะการจดโน้ตเนี่ยไม่ได้จบแค่การเขียน แต่ต้องทบทวนถึงจะได้ผล ควรกลับมาทบทวนภายใน 24 ชั่วโมง เพื่อเชื่อมโยงความจำระยะสั้นกับความจำระยะยาว ทำการเติมข้อมูลส่วนที่ขาด หรือใส่ตัวอย่างเพิ่มเติมที่ตอนนั้นยังนึกไม่ออก พอทบทวนแล้วให้ถามตัวเองว่า ฉันเข้าใจหัวข้อนี้พอจะอธิบายให้คนอื่นฟังได้ไหม ใช้การเน้นและการเขียนหมายเหตุ การใช้สีสันช่วยดึงดูดสายตา และทำให้จดจำได้ดีขึ้น ลองใช้สีสันที่แตกต่างกัน เช่น สีแดงใช้สำหรับเขียนหัวข้อหลัก สีเขียวใช้สำหรับเขียนคำถาม การขีดเส้นใต้หรือวงคำสำคัญ ช่วยให้มองเห็นคำนั้นได้เด่นชัด พร้อมกันนี้เนี่ยให้เขียนหมายเหตุไว้ข้างๆสำหรับความคิดเห็นส่วนตัว หรือสิ่งที่อยากจะหาคำตอบเพิ่มเติมทีหลัง การจดโน้ตที่มีประสิทธิภาพเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝนครับ หนังสือเล่มนี้ชวนให้เราลองใช้การจดโน้ตวิธีต่างๆ เพื่อหาวิธีที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด ใครสนใจอยากอ่านเพิ่มเติม สามารถหามาอ่านได้ครับ กับหนังสือ The Art of Note Taking เขียนโดยทีมงาน ThinkNetic เล่มนี้ยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ผมซื้อแบบอีบุ๊กมาอ่านบน Kindle ครับ สำหรับ EP หน้า Aitim จะนำหนังสือเล่มไหนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ